อ้าม อ้าม
She also want
อ้าม
กินกินอย่างนี้ด้วยเหรอสับปะรดก็กินเหรอ
จ้ากินค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ มาอยู่กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าวนะคะ แล้วก็พังปีใหม่น้องใบข้าว Channel จ้า อ่า
ใบข้าว ชื่อชื่อเพราะจังเลยชื่อใบข้าว
ค่ะ
ไม่ใช่ข้าวหอมเหรอ
<laughs> ใบข้าวจ้า อ้ำอ้ำอ้ำ ขอบคุณค่ะ
อ่ะเอานี้ให้ให้ให้
เดี๋ยวไปไฮไฟฝั่งนู้นดีกว่าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปกับแกไป ผมอยาก ผมอยากไฮไฟ
บอต้นนั้นเปิ้นให้โตเอาให้แม่ตายเลยเปิ้นจะไปหาพี่ปี อืมโตภาพไปหาพี่ปี เปิ้นจะไปไฮไฟใช่แล้ว
เขากินเยอะไหม
ตัวไหนคะ
วันหนึ่งกินเยอะไหมตัวแม่
อุ้ยเยอะมากค่ะเยอะมากเลย หนูไปตัดหญ้าวันละสองซาเล้ง เราก็สั่งสับปะรดมาไว้ด้วย
เหรอ
จ้าต้องมีอาหารเสริมหลายๆอย่างค่ะ มีไม้ด้วยเวลาว่างๆ
ตัวตัวแม่อายุเท่าไหร่แล้วคะ
แม่ยี่สิบสองแล้วค่ะ
ยี่สิบสองปีอ๋อ
ส่วนพี่ปีเป็ดแปดปีค่ะ
ตัวไหน
เนี่ยพี่สาวเขาค่ะแปดแปดขวบ
พี่สาวเหรอ
ค่ะ ลูกแม่เดียวกันแต่คนละพ่อ
ไปไปฝั่งนู้นแล้วเอากล้วยไปด้วยแล้ว
นู่นไงคะพ่อถือไปแล้ว อือ
เอาพิซซ่าไปฝั่งนี้ไหม อาจจะวันที่ระวังระวัง คุณแท็กทันระวัง
เดินยากไหมคะเดินยากไหม อ่ะเราจะไปไฮไฟกับพี่ปีกัน <laughs> เดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวแม่มา เดี๋ยวไปไฮไฟกับพี่ปีก่อน อ้อนใหญ่เลยเฮีย ไม่มีเพื่อนนะเขาไปหมดแล้วอ่ะแม่แม่ไปหาพี่ปีแล้วอ่ะ ไปเลยนู่น นู่นไปนู่นเลยเออเฮ้ยวิ่งวิ่งลัดเลยวิ่งลัดเลย อืม อ้าม อ้าม
She also want
อ้าม
กินกินอย่างนี้ด้วยเหรอสับปะรดก็กินเหรอ
จ้ากินค่ะ อืม อุ้ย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 เปื้อนเปื้อนเปื้อน <laughs> อยากจุ๊บอีก <laughs> หนูไม่ต้องจุ๊บลูกหนูไม่ต้องจุ๊บ เออ
Schau.
<laughs>
เปลือกเขากินไหม
กินค่ะ เดี๋ยวเอาให้แม่เขาเลยค่ะ เปลือก อ่า
อันนี้ด้วยอ่ะ
ค่ะโยนให้หมดเลย ได้ อ่าโอเค
นี่
Hi, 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 das ist dann so, ne? Ja. Ja, schon ich dort kann ich muss muss da
<laughs> อ่า
ตัวนั้นจับได้นะปีเตอร์
จับได้ค่ะ ตัวนั้น ได้
Another one you can touch
อุ๊ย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 ไม่อยากให้ไป
หมดแล้วไม่อยากให้ไป
ไม่อยากให้ไป เดี๋ยวให้ให้แม่แม่ไปหาพี่ปีก่อน เดี๋ยวกลับมาไหม โอ้ยโน เด็กน้อยเอ้ย
จากครับพี่จากครับเร็วไหนสวย
อุ้ยมีกล้วยนี่เสียงหวานเลย
อ้าว you can touch
Thank you thank you ขอบคุณครับขอบคุณครับมานี่มานะขอบคุณครับเร็ว
ทั้งปี <laughs> จะไปจูบอย่างเดียวเลย เออ จ้าก่อนจ้าก่อนลูกใจสวย
มามาเอายื่นให้เลยยื่นใกล้ๆเลยได้เลย
เอาไป
ไม่เป็นไร ตัวนี้ไม่เป็นไรเลย
งอนแนะงอนแนะ <laughs> เดี๋ยวได้กินลูกเออเดี๋ยวได้กิน
งอนแล้วงอนแล้วผู้สาวเครียดแล้ว เออใจเย็นลูกสาว
จ้าที่สวย เอ
เออ
อ
ผมผมผม
อ๋อพ่ออายุมั่นคนยืนแข็งแรง
เออ โอ้ยกินตั้งผุ่นสิมาจุบตั้งปี
ไอไฟไฟกันไฟ ไฟ
ให้ไฟให้ไฟ เออเอาเอาให้ไฟกับแม่ด้วยให้ไฟให้ไฟเออ
อันนี้ใครอยากได้อ่า
ผุ่นแล้วเนาะ
นี่นี่นี่
อ้าม
ครับ อันลูกตัวแรกนี่ครับ
น้ำเนี่ยน้ำเนี่ย
Beautiful.
น้ำเนี่ย
อ่าพี่บอยอยากได้เอามาถ่ายรูปให้เอาเอา
ไม่เป็นไร
ถ่ายรูป
หิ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 ว
ถ่ายรูป
เออไว้ตอนเราไว้รุ่น
หิวหิว
ไม่ได้ถ่ายรูปให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค
Female?
โอเค โอเค
จ้าก่อนจ้าก่อนขอบคุณด้วยว่าเขามีงาเขามีขนาย
เนี่ย
ผู้หญิงเขาเขามีขนายค่ะ
เขาเรียก
ถ้าถ้ามีงาแบบนี้เขาเรียกขนาย
ต้องทำอย่างนี้ผูกไว้
เย่
ใช่มันดื้อไม่ของ
ครับผูกไว้แล้วเขาจะปล่อยปล่อยกินหญ้ากินอะไรไปเดี๋ยวไปหาเชือกอื่นแล้วบางเชือกก็
อืม
ไปชวนกันกินนะ
ชน ก็ต้องผูกล่ามไว้
อ๋อแต่เขาไม่ได้ทำ
สั่งง่าย
แมนค่ะ
อะไรใครใช่ไหมอ่าฮะ
มันมันบอกคืองัวคือควายเฮาเด้พอสิปล่อยได้
ครับผม พอเขาจะไปเรื่อยๆตามหาของ
อันนี้ถ้าเฮาปล่อยปึ๊บเขาก็บ่อยู่กับที่แม่ค่ะ เขาก็ไปเรื่อยๆแบบ
เอาใจให้ไหม
กลัวว่าบางเชือกเขาก็กลัวเขาจะทำร้ายอย่างนี้น่ะ เราปล่อยไม่ได้ อ้ำเออ
นี่ลูกสาวตัวเล็กผมแต่ก่อนผมก็ผูกแม่ไว้มันก็ปล่อยหมดก็เล่นกับพี่เขาเนี่ยตัวเล็ก
<laughs>
เล่นโคลน
หม่อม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 
Mama, Mama.
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะครับ
<laughs> ขอบคุณค่าก่อนลูก
จ้าครับจ้าครับ
ค่าสวย
เยี่ยม
เออชอบจุ๊บอ่ะ
ไอไฟไอไฟไอไฟ
เขาชอบจุ๊บ อืม อืม
ชอบจุ๊บชอบหอม
พยาเสมบอก bye bye เบิ้ง bye bye เบิ้ง
ไปบายบาย
เอา bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye ก่อน
บายบาย
bye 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 bye
บายบายจังไหน
bye bye ก่อน
พอ
บ่ได้ให้จุ๊บพอให้ bye bye แม่แม่แม่ bye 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 bye
ไปดีกันไปดีกัน
เฮ้ยเฮ็ดแบบขี้ขานแท้เนาะแนวกินหมดก็หมดประโยชน์แท้เนาะ
เอาไปดีกันไปดีกันบายบายบาย
ไม่ไม่ไม่แม่ไม่มีแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เห็นว่าจะของกินเห็นคนถือโทรศัพท์ เอาบ่สูงบ่สูงบ่สูงไม่ไปกันลูกบ่สูงบ่สูงบ่สูง
บอกง่ายคักเลยเด้อลูกสาวพ่อใหญ่เสมนี่ อ่าจุบอย่างเดียวเลย <laughs> ก็ชอบเดิน เดินดีๆนะคะหลุมเยอะ
เยอะเพราะ
<laughs> น้องช้างเขาชอบขุดเออ ค่ะนั่นแหละลักกี้
มันหวงแต่เจ้าของหวงบ้านของอะไรก็ปลูกไว้ตอนตอนกลางวัน
อยู่บ้านอยู่บ้านผมกับสองตัวคือกัน
ครับ
หายคือกัน
อันนี้ก็
เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะให้หน่อยกะจ้าคือกันจ้า จ้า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 แม่เขาบอกฮิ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  มาทางนี้หน่อยลูกมาทางนี้หน่อย ใบข้าวใบข้าวมาทางนี้หน่อยลูกเออ ให้ป๊าป๊าจับหน่อยเอ้ยเฮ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 ้ยอยากจับขึ้น
ตัวแรกมันก็เหมือนกับเด็กเนาะ
ใช่ค่ะ เออ ชอบชอบถ้ามีคนหยอกนี่ชอบ
ชอบนะ
จ้า
นั่งผมกันกันกับก้นขี่หลังกันเลย
ถ้าพ่อเข้าไปนี่ขึ้นขี่หลังพ่ออย่างเดียว
ล่ะขึ้น
เอาเอาน้องพ่อพ่อลองเข้าไปโชว์หน่อย
ผม ผมเราบอกคนนี้ผมผม แต่ก่อนนี้ขึ้นทั้งสี่ขานี้ขึ้นได้แต่สองขาเพราะว่าเขาตัวใหญ่แล้ว
เขาเริ่มโต
มา
น้ำหนักก็จะเริ่มเยอะแต่ว่าถ้าถ้ายืน ขึ้นหลังพ่อน้ำหนักมันจะไปลงที่ขาหลังมันก็จะไม่เท่าไหร่
ขาหน้าเอากอเดียวกอเดียว
ฮึบหนึ่งสองเอาโชว์ป๊าป๊าหน่อยหนึ่งสอง ตั้งหลักอยู่ตั้งหลักอยู่ หนูหนูหมุนหาเรดาร์อยู่
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง ฮึบ ฮึบเออ <laughs> ถ้าไม้ตายของหนูไปเลยพ่อว่างั้นเออไปเลย
Amazing เหรอ
<laughs> โอ้โอ้โอ้ ไม่ถ้าถ้าถ้าขึ้นขี่หลังแล้วจะไปหน้าไม่เป็นนะคะถอยหลังอย่างเดียว
ที่หลังเลยเดินเดินหนามาก
เขาก็รู้ว่าเราเลี้ยงเนาะ
<laughs> อืม จ้าเพราะว่าพ่อเขาเคยเล่นด้วยตั้งแต่ตอนเล็กๆเลย
อ่านั่นพี่อรชัยกี่ปีแล้ว
พ่อเข้าไปนอนด้วย
ครับครับข้างบ้าน ช้างก็มี
ประมาณกี่ปีเขาจะเป็นวัยรุ่น
ก็เราแยกจากแม่สองปีอะค่ะ
สองปีอยู่
ค่ะ
เป็นมาเลย
อาจจะเป็นวัยรุ่นก็เนี่ยว่าน
นั่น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 ถ้าจะรุ่นสาวๆก็สิบกว่าปี ค่ะ อยากขึ้นขี่อีกแล้วปุ๊บมา นวดหลังได้นะคะท่านใดสนใจนะคะ <laughs> นวดได้ค่ะพูดอะ <laughs> โอ้โห เออ
พ่อตัวเล็กนิดเดียว
เวลาออกไปขลังบ้านต้นไม้ก็ไปใกล้พวกไม้ต้นไม้คุณ
เออ เอาขาปีนขึ้นต้นไม้ไง
ถึงปลายเป็นลิงเลยครับ
เอาเวลาเขาออกไปเวลาเราเรียกกลับเขาก็กลับใช่ไหม
<laughs> ก็เราเอาแม่เขาไปผูกข้างนอกอะค่ะแล้วก็ปล่อยเราก็ปล่อยให้เล่นเลย
เวลาไปไกลละ
เวลาไปไกลๆไม่แม่ก็พี่เรียกเอาค่ะ
เดี๋ยวแม่
เดี๋ยวเขาก็วิ่งกลับมา
โอ้แต่ตัวน้อยมันสิมีขนเนาะ
ขนหลายค่ะใน
ลาย
อันนี้เขาบ่ทันได้หูถูไหมค่ะ ถ้าเขาหูถูต้นไม้หูถูเสาขนก็สิหาย จ้า พี่ๆมาจากไสจ้ะนี่
มาจากร้อยเอ็ดครับ
โอ้
ส่วนเพื่อนๆแกมาจากประเทศสวิตครับ
อ๋อมาจากสวิสอ๋อ
สวิตเซอร์แลนด์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วบินกลับวันไหนคะ
เขาจะไปเวียดนามต่อเที่ยว
เอาไปเที่ยวเวียดนาม
อ
เวียดนาม
กันอีก
ืม
เคยเห็นแต่ช้างโชว์แต่ไม่เคยเห็นหมู่บ้านช้าง
อ๋อค่ะ ค่ะ
อยากดูแบบ
เคยขี่ช้างรอบหนึ่งอยู่ที่เชียงใหม่
อืมอืม แต่ว่าหนูหนูคุ้นคุ้นหน้าพี่นะ เหมือนหนูเคยเห็นในช่องไหนไม่รู้อ่ะ
เนอะ
อ๋อ
เราไม่เคยลง TikTok YouTube นะแต่หน้าเราไปหน้าเหมือนดารามั้ง
เหรอ สงสัยแน่ๆเลย <laughs> ดาราได้เนี่ย
เราจะไม่ชอบถ่ายรูปลง TikTok อะไรทั้งสิ้นไปไหนมาไหนจะให้คนถ่ายรูป
แต่ว่าหน้าหน้าเหมือนมากเลยอ่ะ
หน้าเหมือนดารามั้ง
เออดาราเนาะเนี่ยอ่าดารามาหาแล้วเนี่ย น้องใบข้าวเนี่ยเออ
อืมน้องใบข้าว
ถ้าถ้าถ้าพ่อแกออกมาแกถึงมาหาเราแล้วแก
อือฮะ
ใช่ไหม
ใช่
ครับ
อืม
ถ้าออกมาปุ๊บมันก็จะไปหา
แน่ตาเหลียกมองกล้อง ตาเหลียกมองกล้อง อืม
อ่า
เปิดไม่ได้หรอกเพราะว่า ป๊าป๊าขาไม่ค่อยดี
ใบข้าวมานี่สิกัดกับหมาเลย
อืม
ใบข้าว
อ่ะไปหา
ข้าว
เร็ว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 นู่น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 แม่แม่เรียกนะ
มานั่งนี่มานั่งนี่ ไอ้
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเออ ติดพอ ถ้าเจอพอนี่บ่บ่ยอมไปใส่เลยแหละสิเฟียพออย่างเดียว อือฮึ
ตาผม
มาหาป๊าป๊าหน่อยป๊าป๊าอยากจับ โอ้ยหนอ
ตาแต่ผม
ตามองหาแต่พอ อืม
ป้าจะจับ
ตัวเล็กมันก็น่ารักนะ
จ้า
ผมจะมีหง
อืม
สายปี
เราเร็วเร็ว เอาเลยเนาะ
งางาก็กำลังขนายก็เริ่มเริ่มจะเริ่มจะออกแล้วกำลังจะพ้น หาเปลือกไม้ไปเล่น
เสียงแกะเปลือกใหม่ติเมื่อกี้ หาของลิ่น
เออถอยถอยถอยเออถอย
เออ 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 ให้ป๊าป๊าจับหน่อยป๊าป๊าอยากจับ โอ้ยหนอ
โอ้
อืมแกชอบสัตว์แกชอบหมาชอบช้าง
เออ เออ เอ้ย
ใช่แก
หนูอย่ามีแผนนะลูก อย่านะ <laughs> อย่าถอดนาฬิกาป๊าป๊านะ <laughs> อ่า
ไม่ได้หรอกครับมันเลี้ยงยาก
<laughs>
โอ้ยช้างไม่เหมือนอย่างอื่นเนาะ
งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะ แม่แม่บ๊ายบาย